ทั้งชีวิตคุณเคยเปลี่ยนอะไรมาแล้วบ้าง เปลี่ยนงานเพื่อความก้าวหน้า เปลี่ยนรถเพื่อความสะดวกสบาย เปลี่ยนที่อยู่อาศัยเพื่อความมั่นคง เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แต่ความจริงแล้ว คุณอยากจะค่อยเปลี่ยนให้ชีวิตดีขึ้น หรืออยากจะเปลี่ยนมันแบบก้าวกระโดด ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่มุมมองของคุณ เช่นเดียวกับ Vantage ที่อยากให้คุณประสบความสำเร็จในตลาดการลงทุนสากลมาตลอด 12 ปี มาวันนี้เราจึงอยากจะปรับเพื่อเปลี่ยนให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น จาก vantage fx สู่ Vantage เพราะเราเปลี่ยนเพื่อให้คุณได้เข้าถึงเราตลอด 24 ชั่วโมง โดยทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมดูแลเปรียบเสมือนเลขาส่วนตัวของคุณ ปัจจุบันเรามีสำนักงานทั่วโลกกว่า 30 แห่ง และมีเครือข่ายทั่วโลกสูงถึง 172 ประเทศ เพื่อรองรับความต้องการจากลูกค้าของเรากว่า 900,000 ราย เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราไว้ในมือถือ คุณก็สามารถเข้าถึงการซื้อขายตลาดการลงทุนระดับโลกเพียงแค่ปลายนิ้ว เปลี่ยนวันนี้เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า